วันนี้เวลา 7:20 นาทีสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินไปทรงบาตรเนื่องในวันคล้ายวันสถาปนาคณะอักษรศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยครบ 107 ปีณ คณะอักษรศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยเขตปทุมวันกรุงเทพมหานคร โดยมีอธิการบดีจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยคณบดีคณะอักษรศาสตร์ผู้บริหารคณะอักษรศาสตร์คณาจารย์บุคลากรนิสิตเก่าและนิสิตปัจจุบันเฝ้าทูลละอองพระบาทรับเสด็จ และร่วมบำเพ็ญกุศลในการนี้ด้วย พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงสถาปนาโรงเรียนข้าราชการพลเรือนขึ้นเป็นจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยโดยมีคณะอักษรศาสตร์เป็นหนึ่งใน4คณะแรกและทรงวางศิลาฤกษ์ตึกบัญชาการอาคารหลังแรกของมหาวิทยาลัยเมื่อวันที่ 3 มกราคม 2458 จึงมีการกำหนดให้วันที่ 3 มกราคมของทุกปีเป็นวันอักษรศาสตร์เพื่อน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว ต่อมาอาคารดังกล่าวได้เปลี่ยนชื่อเป็นตึกอักษรศาสตร์ 1และใช้เป็นอาคารเรียนของคณะอักษรศาสตร์เรื่อยมา ภายหลังได้ทำการบูรณะและเปลี่ยนชื่อเป็นอาคารมหาจุฬาลงกรณ์เพื่อเฉลิมพระเกียรติ พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวผู้พระราชทานกำเนิดจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ปัจจุบันคณะอักษรศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยเปิดการเรียนการสอนในระดับปริญญาตรีปริญญาโทและปริญญาเอกรวม 11 ภาควิชา และหลักสูตรสำหรับบุคคลภายนอกรวมทั้งงานให้บริการสังคมผ่านศูนย์ความเป็นเลิศและศูนย์บริการทางวิชาการต่างๆมุ่งพัฒนาวิชาการด้านมนุษยศาสตร์ที่ทันโลกทันสมัยโดยเฉพาะมนุษยศาสตร์ดิจิทัลเพื่อสร้างบัณฑิตที่มีความรู้ความเข้าใจในวิชาการด้านมนุษยศาสตร์ให้เป็นกำลังสำคัญของประเทศ ทั้งนี้สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงเข้าศึกษาในคณะอักษรศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยเมื่อปี 2516 ทรงสำเร็จการศึกษาระดับปริญญาตรีสาขาวิชาประวัติศาสตร์และระดับปริญญาโทสาขาวิชาบาลีสันสกฤต เวลา 10:58 นาทีสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินไปยังโรงแรมเรือรัศดาอำเภอเมืองตรังจังหวัดตรังในการพระราชทานเหรียญกาชาดสมนาคุณชั้นที่ 1 ประกาศเกียรติคุณเข็มที่ระลึกแก่ผู้บริจาคโลหิตครบ 36 ครั้งและ 108 ครั้ง และผู้ทำคุณประโยชน์แก่สภากาชาดไทยประจำปี 2561 ถึง 2565 ของเหล่ากาชาดจังหวัดภาค 12 รวม 7 จังหวัด ประกอบด้วย จังหวัดสงขลา จังหวัดตรัง จังหวัดพัทลุง จังหวัดนราธิวาส จังหวัดปัตตานี จังหวัดยะลา และจังหวัดสตูล จำนวนทั้งสิ้น 1,537 ราย เพื่อแสดงความขอบคุณ และยกย่องเชิดชูเกียรติผู้สนับสนุนการบริจาคโลหิต โดยเฉพาะผู้มีจิตศรัทธาบริจาคโลหิตเพื่อช่วยเหลือผู้ป่วย โดยไม่หวังสิ่งตอบแทน รัฐบาลได้มอบหมายภารกิจงานบริการโลหิตให้แก่สภากาชาดไทย ตั้งแต่ปี 2508 โดยมีศูนย์บริการโลหิตแห่งชาติดำเนินการจัดหาโลหิตจากการบริจาคให้มีปริมาณเพียงพอ และมีคุณภาพปลอดภัยสูงสุดสำหรับผู้ป่วยทั่วประเทศ โดยมีนโยบายหลักว่าโลหิตทุกยูนิตต้องได้รับจากการบริจาคโดยไม่หวังสิ่งตอบแทน โดยมีภาคบริการโลหิตแห่งชาติทั่วประเทศ 12 แห่ง งานบริการโลหิตแห่ง1แห่ง สาขาบริการโลหิตแห่งชาติ 6 แห่งในกรุงเทพมหานคร และสาขาบริการโลหิตโรงพยาบาลประจำจังหวัด เหล่ากาชาดจังหวัดทั่วประเทศ เป็นหน่วยงานเครือข่าย ซึ่งแต่ละปีศูนย์บริการโลหิตแห่งชาติ สามารถจัดหาโลหิตได้ประมาณ4% ของประชากร เพื่อส่งไปช่วยเหลือยังโรงพยาบาลในจังหวัดต่างๆทั่วประเทศ ซึ่งผู้บริจาคโลหิตสามารถบริจาคได้ทุกๆ 3 เดือนหรือปีละ 4 ครั้ง